สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Violet นั่นเองนะครับผมนะ มา ตอนนี้เราก็จัดการสี่จตุรเทพไปสามคนและเหลือคนสุดท้ายคือ พ่อหนุ่มเดตันตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปตรงนี้ก่อน โอเค ลุย ไป let's go ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคมาถึงเรียบร้อยไอ้น้อง มา เอา ไอ้ตรงประชาสัมพันธ์อยู่นะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค <coughs> ขออภัยนะ ไอ้แฮมมีแล้ว ยินดีต้อนรับสู่โพล่าพาซ่านะครับ คุณมิมิกสินะครับผมใช่เลย อืม ต้องจ่ายห้าสิบเหมือนเดิม โอเค เอาไปเลยห้าสิบ พร้อมมาก เอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับเพื่อนฉันแล้วก็ต้องฟรีสิ แน่ใจเหรอครับคุณเดสเตอร์ แต่ว่ากฎบอกว่า เอ๊ะแค่ตัดบัตรฉันไปก็จบเรื่องแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันจ่ายเอง โอเคนะ จบนะ อ่ะอ่ะโอเคครับผมเข้าใจแล้ว เอาวะ ขอบใจมากเพื่อน เอาละ ว่าที่แชมป์ของเราอยู่ตรงนี้แล้ว ขอบใจมากนะที่มาน่ะ โอเค ไปที่สนามกันดีกว่าปะ เฮ้ย ได้สู้เลยเหรอ ไม่มีอะไรทำ challenge เลยเหรอ เอาเว้ย เอาวะได้สู้จริงวะ เออดีฮะรำคาญ challenge เหมือนกันนะนะ ดูความยิ่งใหญ่ของสนาม battle โพล่าพลาซ่าซะก่อนเพื่อน เอาวะ ใหญ่โตมโหฬาร หยอกหยอกหยอก มันก็เหมือนกับที่อื่นๆนั่นแหละแค่หนาวกว่าหน่อยอะเพื่อน จะเป็นพวกชอบอากาศหนาวเย็นนะนะ เฮ้ยเหมือนกันเลย มึงคิดสินะว่าทำไมฉันถึงใช้ประเภทเฮ้ยกูจะเหินทำไมเนี่ย คุณใช้ประเภทมังกรยังไงอะนะ อืม มันเป็นเขตน้ำแข็งใช้โปเกมอนมังกร เออ แปลกๆ เอาละ เธอมาเพื่อเข้าร่วมบททดสอบสินะ ไม่ได้จะมาฟังฉันพูดพร่ำซะหน่อยเนาะ งั้นก็เริ่มกันเลย ฉันเรียกบททดสอบนี้ว่า Terrarium Only Battle ไอ้น้อง เป้าหมายของเอ่อ เป้าหมายก็คือชนะให้ได้สามคนแค่นั้นเองอ่ะ ง่ายๆใช่ไหม ชนะง่ายๆสามคนต้องตีกับเหมือนแบบพวกลูกยิมมาเหรอ แต่ว่านะ ที่มันถูกเรียกว่า Terrarium ก็เพราะว่ามันมีเหตุผลไงล่ะ เหตุผลก็คือจะสามารถใช้เอ่อโปเกมอนตรงตามเงื่อนไขสองข้อเท่านั้น มาเลยได้เลย ระบุไอ้นี่แน่เลยธาตุแน่นอน หนึ่งคือต้องใช้ อ๋อโปเกมอนที่จับได้จากเขตนี้ สองเธอจะต้องเป็นคนจับมันด้วยตัวเองอ่า easy ง่ายๆอ่า หากว่าโปเกมอนทั้งหมดไม่ตรงตามเงื่อนไขก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้นะเพื่อนนะ ฉันรู้ว่าขอเยอะไปหน่อยนะแต่มันจะไปสนุกได้ไงกันล่ะ เออจริงมันก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะ นี่ก็ไม่สนุกกันดีถ้าเธอจะใช้โปเกมอนของตัวเธอเองนะมันจะชิลเกิน โอเคได้ ผู้ต่อสู้คนอื่นก็อยู่ภายใต้กฎเงื่อนไขนี้เหมือนกันนะอย่าเพิ่งโกรธเคืองกันล่ะเพื่อน โอเค ว่าไงเพื่อนพร้อมหรือยังล่ะ จัดไปเลยน้อง ลุย เอาล่ะถึงคิวพวกนายแล้วเฮ้ยออกมาเลย ไข่อ๋อไอพวกลูกยิมลูกกระจอกสามตัว <coughs> ไอโลโลวัดดีวัดดี อ่าบททดสอบของฉันเกี่ยวกับทักษะของเธอนะทักษะที่เธอมีแต่ก็ชิวๆตามสบายเลยไม่ต้องเครียดไป เดี๋ยวนะกูเปิดไมค์ยังเนี่ย โอเคเปิดแล้ว <laughs> ถ้าอยากจะบวกกับเพื่อนร่วมทีมก็จัดเลยน้อง เดินเลื่อนรอบๆเทเลเรียมแล้วก็จับโปเกมอนก่อนดีไหมล่ะ แล้วแต่เลยนะเพื่อนชิวๆ ไม่มีปัญหา เอาละไปได้แล้วโชคดีสำลีแปะหัว โอเคเราต้องจับม่อน แถวๆนี้มาทำทีมเพื่อสู้กับไอ้สามตัวนี้ จัดไป อ่ะหลีดตามนี้ไปก่อน มาดิไอ้หนุ่ม คลิปนี้ตัดยาวหน่อยอะ <laughs> ต้องตัดตอนจับตอนอะไรอีกโอ้ยสารพัดสารเพ มา ตัวอะไรโอ้ เดี๋ยวมันโกงเราปะเนี่ย มันบอกว่าคู่ต่อสู้มันก็จับมอนแถวๆนี้เหมือนกันแต่มึงเอา มอน ฟอสซิลมาสู้เนี่ยนะกูไม่เห็นเจอเลย เจอ Rock Smash แน่มึงอะเดี๋ยวแปลงเทล่าเป็นอะไรอะ เทล่าต่อสู้อ้าว Rock Smash ต่อยแม่งเลยแล้วก็ ไม่ต้องแปลงละไม่แปลงดีกว่า Rock Smash ต่อยมันแล้วก็ ตัวนี้ก็ Hammer Arm ทุบไปเลย เจอแน่ ตาย จัดไปเพื่อน เทล่าต่อสู้เว้ย มากระดวง เหมาะเจาะพอดีเลย Rock Smash เฮียอุ้ยไม่ตายด้วย Hammer Arm หัว แบนตะและแต่แต่ ลด speed ไม่เป็นไร Iron Head โอ้เบาเบา แล้วก็ Bullet Punch ต่อยมัน น่าจะตายนะ เอาไม่ตาย <laughs> โอ้โหผมไม่น่าควรเลย ไม่น่าบัฟเล่นเลย แต่มันโดนหิมะกัดเนี่ย ใช่ปะ ไม่โดนวะ โอ้เสีย turn ฟรี ขออภัยขออภัย ผมนึกว่ามันจะตายเว้ย อ่ะ Bullet Punch อีกทีนึง นึกว่ามันจะตาย Bullet Punch ไม่แรง ไม่เป็นไร คลิปมันจะได้ยาวหน่อย มันเป็นแผนไง อุ้ยหกพันแปดเลยเหรอ เยอะหรือน้อยวะเนี่ย ได้ตังค์หกพันนะ มาเลยเจ๊ เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้ฮิว กูยังไม่ได้ฮิว ลืม ตายห่า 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 ชิบหายแล้ว เจ๊ขอฮิวแป๊บ เสียตังค์เสียยาฮิวเพราะไอ้พวกนี้เหรอวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องฮิวกันนะต่อยต่อยแม่งเลยลุมต่อยไป ลุมเลย ตายก็ซ้ำ เออผมไม่ฮิวระหว่างคิดไปคิดมาแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ามันมีแค่มอนแค่สองตัวเว้ย แสดงว่าไอไอ เอ็น พี ซี เนี่ยมันมีมอนคนละสองตัวเท่านั้นเอง เรามีเป็นทีมแล้วอะ แล้วก็ยังสู้ได้อยู่อะ ต่อให้พวกนี้ตายไปก็เถอะ Rock Smash ทุบไปเลยแล้วก็ เอ ดี โอ ไม่เข้าเลยเหรอ มัน Rock Smash ไม่เข้า Ice Beam ยืนไว้เพื่อนยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ ไอ้โหไม่ตายด้วย Flash Cannon Bullet Punch ปูปาปูปาปูปา ล่วง ขออภัย เรียบร้อยน้อง มาพนม โอเคคิดถูกแล้วถ้างั้นนะ หกตัวพอดีอ่ะ ถ้าคนนี้มันสองนะ หรือสี่หรือหกกี่ตัว ไฟฟ้า อ่ามันสองตัวจริงนะ ผม buff ก่อน แล้วผมค่อย Rock Smash Hammer Arm ทุบ ยืนได้ ยืนได้ ทุบ เคลียร์ body โอเค Rock Smash ไปไปแล้วก็ ทุบ อืม เรียบร้อย โหจับมาตั้งเยอะ ได้เล่นอยู่สองตัวปะโถ อืม Rock Smash Easy easy โอ้ ดูหน่อยสิหนึ่งสองสาม เรียบร้อย สวยพี่สวย ตบคว่ำหมดทั้งสามคนเลยนะเนี่ย ไม่เหลือหรอหรอกเพื่อน หมายความว่าบททดสอบเสร็จแล้วไงล่ะ โอเค <coughs> เจ็บคอหมดแล้ว โอ้ย เอาละเราผู้ช่วยของฉันไปได้แล้ว โอเค bye bye ครับ ลาก่อนครับผม battle ที่ดีมากเลย พวกเขาเจ๋งดีใช่ไหมล่ะฮะ พวกเขาไม่หมดกำลังใจไม่บ่นอะไรเลยนะ มีแต่คนดีทั้งนั้นเลยอ่ะน่ารักฝุดๆไอ้น้อง แพ้ก็ไม่บ่น ยังยิ้มได้เสมอ เหมือนว่าจะถึงเวลาการ battle ของเราแล้วสินะเพื่อนนะ อืม ดูเหมือนเอ่อตี้โปเกมอนของเธอเนี่ยยังเป็นตี้ ที่ร่วมแบบแบบทดสอบอยู่ใช่ไหมฮะ ใช่แล้ว อ่าจะให้เวลาสลับเปลี่ยนทีมหน่อยแล้วกันนะ ว่าไงหรือจะลุยมันทำแบบนี้เลยเพื่อนไม่เอาไม่เอาเด็ดขาด เองใช้มังกร เคเพื่อนไม่ต้องรีบให้ไวแล้วกัน จัดไปผมเปลี่ยนทีมแป๊บ มันโยกย้ายทั้งแผงยังไงวะเนี่ยผมลืมแล้ว ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน ทีมเรากลับมาแล้วน้อง ลีดแรกเหรอผมขอเป็น มันต้องไอ้นี่แน่เลย มังกรมันใช้มังกรนะผมดูหมูแป๊บ พี่เล็กก็มังกร อ่ะสองตัวนี้แล้วกัน <coughs> มาไอ้หนุ่มเอาเดินเป๋ไปแล้ว พร้อมยังเพื่อนพร้อมลุย ลุยโลด โอเค มา อ่าน่าจะได้แล้วนะ ฉันกำลังคิดอยู่ว่าเธอจะทำหน้ายังไงกันนะในตอนที่เธอ battle น่ะ แต่ฉันก็คิดได้ว่าทุกทีน่ะฉันได้แต่มองเธอข้างสนามเท่านั้นเองอะนะ อืม ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าการเผชิญหน้ากับเธอจากอีกฟากฝั่งของสนามมันเป็นยังไงเพื่อน ขอให้มันกลายเป็นจริงเถอะสาธุ จะคาดหวังว่าเธอจะชนะบีบีลีกได้นะเพื่อนนะ เอา มึงไม่คิดจะสู้เลยเหรอ อืมจะหมายถึงว่าเธอจะต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะ เธอจะต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อตัวฉันด้วยนะ อืมนั่นแหละนะที่จะบอกกันนะ จะไม่ได้จะพลาดอย่างเดียวหรอกนะแล้วก็ไม่ได้จะพลาดความสนุกนี้แน่นอน ความสนุกที่จะได้ battle กันไงล่ะระวังไว้ให้ดี ไว้เดี๋ยวนะขอเกาหูก่อน คันหู มันจะเป็นต้องมี เอ่อพิธีรีตองอะไรทางการทั้งนั้น ก็แค่ battle กับฉันเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละเพื่อน แต่นี่ ฉันคือ เดตัน คนแบบอ่า อะไรอ่ะ นี่คือเดตันแบบฉบับร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้น้องที่ตื่นเต้นจัดเลยว่ะเพื่อน มาเลยเพื่อน มาเริ่มกันเลยเพื่อน ลุยกันเลย อย่ารีรอ แสดงให้ฉันเห็นเองเอะทุยแสดงให้ฉันได้เห็นช่วงเวลาที่ดีทีเถอะเพื่อน จัดไป ไอ้เจ้าเดตัน เจอกันหน่อย อืม ต่างคนต่างมังกรว่ะ อ๋อแต่ <laughs> เราไม่ใช่มังกร ลิซดอนเราไม่ใช่มังกร แต่ว่าผมตั้งชื่อว่า I am Dragon ไหม <laughs> ตั้งแต่โปเกมอนซอสชิลแล้ว ไอตัวเนี้ยลิซดอนจากภาคซอสชิลเลยนะเว้ย แปลงทีล่ามังกรสู้ยังไง อืม ผมอยาก Sword Dance ว่ะ เดี๋ยวค่อยแปลงนั้นขอ Sword Dance ก่อนแล้วก็ เทล่า แปลงกัน ตัวไหนมันจะเป็นตัวปัญหาวะเนี่ยผมงงว่ะ ผมว่าไอ้เจ้า ไฟปอนว่ะตัดแม่งก่อนเลย เรียบร้อยเพื่อน ล่วงหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย Sword Dance ไอ้บัฟพลังโจมตี เทวีนู คิงด้า ขอ Sword Dance อีกรอบนึงแล้วกัน ผมว่าไอ้คิงด้าเนี่ยมันจะมาตบเราไหมมันจะใช้ท่าน้ำใส่เราเพราะฉะนั้น นี่ผมลงกบมันดีกว่าแล้วเราใช้การ์ดน็อกใส่มันทีหลัง สวิตช์เปลี่ยนตัว มาเลยพี่กบเทพ เนี่ยน่าจะมี ability ไปเทนบอลเนาะ เอามันยิงไอ้บีมอ๋อคูณสี่นี่ว่า เจ็บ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 ลืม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 ตายหาแล้วตายหาแล้วตายหาแล้ว ไอสปินเนอร์กูตาย เลโคซ่ากูตายบัฟมาตั้งนานตายหาเลย <laughs> ลืมไปมึงแพ้น้ำแข็งคูณสี่นี่หว่าเออ ถ้างั้นเดี๋ยวแปลงเทล่าลิซดอนเป็นไฟฟ้าและจัดการเลย ไม่ได้การแล้ว แปลงเทล่าไฟฟ้ายิงใส่ ไคริวแล้วก็ใช้ท่า คาสน็อกยิงใส่เจ้าคิงด้า ไป ดีนะผมติดเทล่าไฟฟ้าให้ลิซดอน ติดเผื่อไว้กันแพ้ทางนะ กลัวเจอพวกไอ้อะไรอะ น้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยน้ำแข็งน้ำอะไรเงี้ยผมก็เลยติดไฟฟ้าไว้ ก็ได้เจอจริงๆไงเปลี่ยนธาตุแล้วไม่เจ็บไม่คันไอ้น้อง อย่าบอกนะไม่โดนอ่ะอ๋อโดนโดนโดน ไม่ไงเด็ดหญ้าโชว์ไปทีนึง เทล่าไฟฟ้าเทล่าบลาส ไอ้ยัง ไอ้อุ้ยไม่เข้าเลยเหรอ ไอ้ริ้วถึกจัด เราเปลี่ยนธาตุแล้วไอ้น้องไม่เข้าเราบอกติดชาโอเคไม่ติด แล้วก็ยิง ยิงเทล่าไฟฟ้าใส่คิงด้า ก็ Ice Beam ใส่เจ้าไคริว คูณสี่ไคริวมันก็คูณสี่เหมือนกัน Extreme Speed โอ้ใช้ได้เพื่อน ที่ผ่ายมันเยียฝนว่ะ Ice Beam อู้เบอร์รี่กันน้ำแข็ง โอ้ยเหลือติ่งหนึ่งเหลือจะเชื่อ บาส อืม ช็อตมัน เอาเรื่อง เฮ้ยตึงอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปขนาดเวลเรานำมันเนี่ย จูใคร จูใครจูใคร ใครมันแพ้ เอ๊ะแต่ผมจะโดนไอ้นี่มันยิงอะไรใส่ก็ไม่รู้เนี่ย พืช พรครับผม ผมเดี๋ยวต้องเขาใส่เจ้านี่แล้วก็ยิงน้ำแข็งใส่จูไคแล้วกันนะ Ice Beam ตายตายตายไม่ตายติดแข็ง ไม่ติดด้วย ที่ผ่านแล้ว Weakness Policy นั่นกูว่าแล้ว ไอเทม weakness พอมันโดนตีแพ้ทางมันจะ buff พลังโจมตีเพิ่มนะ เทียแล้วก็เชียร์คืออะไร ท่าอะไรวะ เอ้าทำไมใครเรียวมัน buff อะ วัด แล้วก็เพา ไม่ล่วงไปซะ แกมันคือมังกรอ้วนตุตะมังกรหมูเด้ง แกช้ากว่าเรา ทีมเราผอมสลิมมาก โอ้ โนเบเกอร์ Air Slash แล้วก็ Ice Beam โอ้ Acrobatic อุ้ยชิบหาย ไปเลย นี่ไง Air Slash เดี๋ยวมังกรมันเจอมังกรเราอะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ปากหวานเนี่ย เอา Earthquake อืม โอ้โห ไหวไหมเนี่ยกู ตึงจัดเลย ชิบหายละ อืม อันนี้ต้องลงแน่ๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น ดิน โหผมไม่มีท่า fairy ท่าน้ำแข็งแล้วอะ มามา แชมเปี้ยนกาล่ามาเลยเพื่อน ไม่ เจอกันหน่อย <coughs> ตัวอะไรวะ เอ้ยตัวอะไรอ่ะ มึงใครเนี่ย แล้วฝนไม่หมดสักทีวะ ไม่รู้ว่ากู close combat ใส่แม่งเลย ลุมตีแม่งเลยผมไม่สนละ ดูท่าทางอันตรายชิบหาย เอามันแปลงเทล่า สภาพมันเป็นเหล็กมากเลย น่าจะแพ้ท่าต่อสู้อยู่นะ เราก็จัดแม่งเลย close combat ใส่ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า มันแปลงเทล่ามังกรชิบหายตีไม่เข้าดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โหถ้ามันไม่แปลงเทล่ามังกรน่าจะล่วงอะ อามิน่าเพิ่ม defense ชิบหายเข้าไหมเนี่ยแล้วก็คลอ อุ้ยได้อยู่ เจ๋งเลย คิดถูกที่ลุมตี ตกใจหมดเลยเฮีย เอ๊ะ อ๋อผม เอ๊ะใช่ปะวะ ไม่รู้ มันคุ้นๆเหมือนตัวอะไรสักตัวหนึ่งนึกไม่ออกว่ะ ช่างมันแล้วกัน ตีนี่แล้วกันนี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากใช้ท่านี้วะไม่ค่อยได้ใช้เลย ต่อให้เบาก็ขอใช้หน่อยวะเราชนะอยู่แล้ว ก็แล้วต้นคลอขวนมัน คุยแบบไฟ ฮึบ มีติดเบิร์นด้วย อีซี่ ตกใจหมดนึกว่าจะเจอของหนักซะแล้วกู <laughs> เกือบแล้วเอาก็เกือบอยู่นะ ไอ้เกโคกะล่วงไปนี่ผมแบบ ใจแป้วเลยอะไม่มีไม่มีท่าน้ำแข็งไว้ตีอะ แย่เลย ฮิตลกมากเลยเพื่อนเอ้ยสนุกจัดเลย อ่าฉันว่าแล้วเชียวเนี่ยว่าการที่ชวนเธอเข้ามาร่วมลีกคลับเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดเลยอ่ะ เจ๋งปะล่ะเราโคตรเก่ง แล้วเธอก็ชนะฉันได้นะเธอก็ได้เป็นสมาชิกคลับเต็มตัวแล้วนะเพื่อนนะ เอาวะ เจ๋งเป้งเลย พร้อมหรือยังล่ะพร้อมเป็นสมาชิกคลับได้เลย ฉันเลยชื่นชื่นชมสรรเสริญความใจกว้างของเธอจริงๆเลยนะ มาถ่ายรูปกันหน่อยเพื่อน ไป เอาวะเซลฟี่ถ่ายรูป ร้อย อืม เลซี่คงอยากจะได้รูปที่จริงจังกว่านี้นะแต่ก็ช่างเถอะ จะรู้สึกอยากจะเอ่อยังมีอะไรอีกสักอย่างให้แบบ เขาเรียกอะไรยังติดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะ อ๋อใช่ฉันต้องให้ ที เอ็ม กับเธอนี่นะ <laughs> เออ ทุกทีเขาต้องให้นะเป็นธรรมเนียมไง ฉันไปหยิบก่อนนะรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะโอ้ อันนี้มันอย่างชิลนะมันแค่ มาสู้กับเราอะไรเงี้ยไม่เตรียมพร้อม ที เอ็ม ไว้ให้เลย เออโทษทีเพื่อนที่ปล่อยให้รอนานนะมาแล้วมาแล้ว โอเค สุดท้ายสี่จตุรเทพแห่งบีบีลีก็ถูกเธอโค่นลงได้ทั้งหมดเลยสินะเนี่ย เหลือจะเชื่อ อ่ารับรางวัลของเธอไปเลย โอเค เฮ้ยท่าที่ไอ้นั่นน่ะไอ้จูไคมันใช้นี่หว่าเมื่อกี้เนี่ยมังกรเชียร์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ดากอนอ่ะ เอ่อจะว่าจัดการ ได้พอควรแล้วนะ แต่ก็คงยังเหลือแบบจุดเล็กๆระหว่างเพื่อนของเราอยู่นิดหน่อยแล้วมั้งนะคืออะไรวะ มันจัดการอะไรอ่ะ มันมีแผนอะไรแน่เลยนะตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเนี่ย ไม่รู้จริงว่าเลยมันแผนแบบแผนของมันคือแบบอยากให้ ให้ไอ้เจ้ากิกกี้อ่ะไอ้ที่เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้ไอ้กิกกี้ที่เราที่ที่ที่เราเล่นที่เราเล่นเนื้อเรื่องมากับมันอ่ะ เนื้อเรื่องที่แล้วอ่ะ ไอ้เรื่องหน้ากากอ่ะเออ มันเปลี่ยนไปไงจากที่มันแพ้เราอ่ะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแล้วเหมือนไอ้เนี่ยมันบอกว่าอยากทำให้ไอ้กิกกี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เหมือนมันจะมีแผนลับลมคมในอะไรสักอย่างอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้มันก็บอกอยู่มันแบบจัดการไปได้พอสมควรแล้วเหลืออีกนิดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เรื่องสำหรับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย โอเคช่างมันแล้วกันเนาะปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะ ในช่วงพริบตาเธอก็ผ่านบีบีลีกจนได้นะเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ต่อไปต้องทำอะไรเพื่อน เธอเก่งกาจมากเลยจนชนะพวกเราทั้งสี่ได้ เจ๋งจริงๆ มีแค่เพียงเธอคนเดียวเท่านั้นนะที่มีสิทธิ์เข้าชิงแชมป์กับกิกกี้ได้นะ เอา เฮ้ยกิกกี้ เธอทำให้ฉันรอซะนานเลยนะ ใช้เวลาพอควรเลยนะกว่าจะชนะสี่จตุรเทพได้นะ มันไม่ช้าเกินไปหน่อยเหรอสำหรับเธอฮะ ไม่กิกกี้ อ๋อ ในหัวของนายคงมีแต่มิมิกสินะเนี่ยฮะ ฉันก็พูดแบบเดียวกันแล้วกันนะนะเดตัน ขอพูดแบบเดียวกันย้อนกลับย้อนคำโอเค นายแน่ใจนะว่าพยายามเต็มที่แล้วที่จะช่วยมิมิกอะ ใครบ้างเลยที่จะไม่ช่วยเด็กใหม่ของเรากันนะฮะ ก็ต้องใจดีกับเพื่อนด้วยกันสิคนกันเองทั้งนั้น พูดมาได้เลี่ยนชะมัด ไม่ว่าแกกำลังวางแผนอะไรมันจะจบลงในไม่ช้านี่แหละ เฮ้ยมันมีแผนจริงเปล่าวะ มิมิก <coughs> มาตัดสินกันว่าระหว่างเราสองคนใครแข็งแกร่งที่สุด ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย ให้มันจบสักทีให้มันจบที่รุ่นเรา <laughs> โอเคในที่สุดก็ถึงเวลานี้แล้วนะ เธอต้องไปลงทะเบียนก่อนนะมันเป็นการชิงแชมป์นะเพื่อนอ๋อต้องลงทะเบียนใหม่ ไม่ต้องรีรอแล้วไปเลยเพื่อน let's go โอเค โอเคครับผมสำหรับเกม Pokemon Violet Part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะดูก่อนแป๊บหนึ่งกี่โมงแล้วอ่าทุ่มทุ่มครึ่ง ขวาบนทุ่มครึ่ง อ่ะ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับแล้วก็หากมีความผิดพลาดอะไร ก็กราบขอประทานอภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับแปลผิดแปลถูกอะไรก็ขออภัยด้วยนะบางทีแต่งเติมแต่งเสริมเติมแต่งอะไรปะไปก็เพื่อให้มันได้อรรถรสนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผมโพสต์หน่อยโพสต์โพสต์ บายจ้า